รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ดูแลงบประมาณ ออกมาแถลงนโยบายบอกว่า งบกลาง 9.9 หมื่นล้านบาทเนี่ย ถูกปันเกือบครึ่งหนึ่ง งบกลางนะ งบกลางคืองบที่ใช้ดูแลพี่น้องประชาชนในภาวะฉุกเฉินเช่นอุทกภัยเช่นป่วยโควิดหรืออะไรแบบนี้ไฟไหม้ใหญ่น้ำท่วมอนุมัติงบกลางรวดเร็วนายกสั่งการไปได้ใช้ในการดูแลพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ งบประมาณกลางปีนี้ 9.95 หมื่นล้านบาท รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาแถลงบอกว่า เกือบ 4.5 หมื่นล้านบาทเนี่ย 40% เนี่ย เกือบ 50% เนี่ยถูกกันออกมา ใช้เป็นเงินดิจิตอล เพื่อเอามาแจก 10,000 บาทตามนโยบายที่พรรคเพื่อไทยหาเสียง แล้วก็มาอ้างบอกว่า เรื่องนี้ยังไงก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะได้ปรึกษากฤษฎีกาอีกแล้ว เอ้าพอเรื่องตัวเองได้ประโยชน์ก็โยนให้กฤษฎีกาบอกว่าได้ปรึกษากฤษฎีกาในเรื่องกฎหมายแล้ว ประเด็นปัญหาก็คือว่างบกลางเขาใช้งบดูแลพี่น้องทั้งประเทศเป็นงบฉุกเฉิน เป็นงบเร่งด่วนที่สามารถอนุมัติในการปกครองดูแลพี่น้องประชาชนในภาวะที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เช่นอย่างที่บอกไปอุทกภัยน้ำท่วมเกิดโรคระบาดร้ายแรงหรือภัยสงคราม คุณกันออกมา 40% เพื่อมาสนองนโยบายของคุณน่ะ มันไม่ใช่ดูแลประชาชนแต่มันดูแลนโยบายของพรรคเพื่อไทย คุณเอามากระตุ้นเศรษฐกิจตามนโยบายที่คุณบอกว่าจะแจก 10,000 บาทต่อครอบครัวต่อคนเนี่ยมันเป็นการไม่ใช่ดูแลพี่น้อง แล้ว 40,000 กว่าล้านออกมา เดี๋ยวข้อจำกัดก็ออกมาอีก เพราะอะไร เพราะคุณตั้งงบในการแจกเนี่ยไม่ใช่แค่ 40,000 ล้านน่ะ 40,000 ล้านเนี่ยจะเป็นเบื้องต้นเพื่อเอามากลบขี้หน้าตัวเองเพราะคุณหาเงินมาแจกตามที่สัญญาไม่ได้ คุณไปกู้ก็ไม่ได้ คุณจะไปกู้ธนาคารพาณิชย์มันก็จะผิดเงื่อนไขผิดกฎหมายธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเขาก็บอกว่ามันทำไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ทำได้มากที่สุดก็คือไปเอางบกลางที่ต้องดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาดูแลเยียวยานโยบายของตัวเอง คือถ้าเอามาแล้วให้เงินไป 10,000 บาทเอาเงินสดแจกเงินสดเอาเงินบาทแจกเงินบาทเนี่ย มันไม่ได้มีปัญหา แต่นี่คุณเอางบกลางงบของพี่น้องประชาชนทั้งหมดงบของประเทศเอามาเปลี่ยนสกุลเงินเป็นดิจิตอลไง แล้วส่วนต่างมันอยู่ตรงไหน แล้วใช้หนี้ได้ไหมซื้อของได้ไหมซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ไหมไม่ได้แต่ซื้อโทรศัพท์ได้ ซื้อสิ่งที่บอกว่า เป็น เขาเรียกอะไรความจำเป็นเร่งด่วนชิ้นที่5นี่รัฐมนตรีช่วยคลังเขาอธิบายก่อนหน้านี้เป็นความจำเป็นเร่งด่วน อย่างที่5ปัจจัย4เรามีอยู่แล้วใช่ไหม นี่รัฐมนตรีช่วยการคลังบอกว่าปัจจัย5คือโทรศัพท์ 10,000 บาทสามารถซื้อโทรศัพท์ได้ แล้วเปลี่ยนสกุลเงินไปมีการเปลี่ยนแปลงค่าเงินบาทในการแลกกันไปแลกกันมา มันกลายเป็นว่าส่วนต่างมันอยู่ที่ใครแล้วเงินมันจะไหลไปหาใคร อย่าลืมว่านี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่แก้ปัญหาเศรษฐกิจนะ ผมเองก็ไม่มีความชำนาญเรื่องเศรษฐกิจหรอกเพียงแต่ว่าพอแยกได้ว่า กระตุ้นกับแก้ปัญหาเศรษฐกิจแตกต่างกัน คุณไปกระตุ้นก็ประเดี๋ยวประดาวกระตุ้นที่อ้างว่าเป็นการแก้ไขปัญหานั้นมันอาจจะกระตุ้นผิดก็ได้ ไม่ได้บอกว่าเอาไปกระตุ้นเอาไปยัดใส่เนี่ยมันจะเป็นการกระตุ้นถูก คือกระตุ้นอาจจะมีชีวิตชีวาขึ้นมาระดับหนึ่ง เหมือนปั๊มหัวใจนะใช้เครื่องปั๊มหัวใจกระตุ้นเข้าไปก็อาจจะชีพจรอาจกลับคืนมาได้ชั่วประเดี๋ยวประดาว เนี่ยไอ้นี่คือสิ่งที่ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านอธิบายบอกกระตุ้นกับแก้ปัญหาเนี่ยมันจะสวนทางกันแต่ถ้ากระตุ้นแล้ว ตรงตามที่จะแก้ปัญหาระดับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเนี่ย มันอาจจะกระตุ้นแล้วหายใจต่อได้ แต่ผู้ว่าบอกว่าแต่รัฐบาลกระทำแบบนี้ กระตุ้นแล้วสวนทางกับการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจดังนั้นกระตุ้นไปก็เสียเปล่างบที่เอาไปเป็นงบกลาง 40,000 กว่าล้านเนี่ยก็เสียเปล่าทันที แล้วใครรับผิดชอบอ่ะ แล้วคนที่ได้รับเงินไป คนที่ถูกแลกเงินกันไปเนี่ยส่วนต่างมันหายไปไหน แล้วเอาไปก็ถูกบังคับว่าต้องใช้1 2 3 4ตามที่เงื่อนไขกำหนดหลายคนก็บอกว่ามันเป็นการเยียวยานโยบายเป็นการแก้ผ้าเอาหน้ารอดของรัฐบาล คือถ้าไม่หาเงินแจกตอนนี้รัฐบาลก็มีแต่เสียกับเสียดังนั้นสิ่งที่สามารถแจกได้ทันทีไม่ต้องไปกู้เงินธนาคารพาณิชย์ก็คือใช้งบกลางนี่แหละ งบที่ต้องดูแลพี่น้องทั้งประเทศนี่แหละเอามาเยียวยารัฐบาลเอง มิน่านะนายกรัฐมนตรีจึงไม่ตอบกล้าตอบคำถามนี้ ในสภา นักเศรษฐศาสตร์เขาก็บอกว่าวิธีการเดียว ที่จะแก้ปัญหา เศรษฐกิจภายในประเทศได้แบบยั่งยืน มันมีอดีตรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านหนึ่งนะ พูดไว้ดีมาก พูดไว้วันนี้แหละฉบับเต็มจะออกพรุ่งนี้เนี่ยผมแอบฟังดูก่อน เขาบอกว่า วิธีการเดียวเลยตอนนี้ เศรษฐกิจมันก็เป็นไปทั่วโลก แต่สิ่งที่ไทยจะยั่งยืนวิธีการเดียวที่จะทำให้ เศรษฐกิจของเมืองไทยไปถูกทาง คือรัฐบาลเลิกเป็นขี้ข้าของทักษิณชินวัตร พอรัฐบาลเลิกเป็นขี้ข้าเนี่ยการเมืองมันจะนิ่ง เอกภาพทางการนำของรัฐบาลทางการเมืองมันจะนิ่ง พอการเมืองมันนิ่งมันนำมาสู่ความมั่นใจของนักธุรกิจ ของฝ่ายต่างๆที่สามารถกล้าที่จะลงทุนกล้าที่จะทำงานทางธุรกิจได้แต่ถ้าการเมืองไม่นิ่ง อย่าว่าแต่นักลงทุนต่างชาติเลย นักลงทุนภายในประเทศเนี่ย จะลงทุนร่วมกับรัฐหรือจะทำงานตามนโยบายรัฐก็ยังไม่รู้ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนตอนไหนก็ไม่รู้ว่าต้องเจรจากับเศรษฐาหรือต้องไปเจรจากับทักษิณชินวัตรกันแน่นะ ดังนั้นการเมืองไม่มีเอกภาพไม่มีการนำนายกไม่ได้เป็นผู้นำอย่างแท้จริงเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ที่เดินทางไปรับทราบปัญหาแต่ไม่ได้เดินทางไปแก้ปัญหาเนี่ย มันทำให้การเมืองไม่มีเสถียรภาพเศรษฐกิจมันก็ไม่มีเสถียรภาพไม่มีทิศทางไปตามๆกัน เพราะนายกวิ่งแต่ขายบ้านเนี่ย เดินทางไปต่างประเทศก็เป็นเซลแมนไปขายของกลับมาก็บอก99ปีเพราะต้องการขายอสังหาริมทรัพย์